คุณผู้ชมคะน็อคเอาท์ ซีพีเฟรชมานะคะเป็นแชมป์โลกคนใหม่ของสถาบัน WBA หรือว่าสมาคมมวยโลกในรุ่นมินิมัมเวท 105 ปอนด์นะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นชนะไบรอนโรฮาสนะคะแชมป์โลกชาวนิคารากัวค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ ยก 2 นั้นน็อกเอาท์มุมแดงโดนศีรษะของโรฮัสกระแทกเปลือกตาซ้ายแตกนะคะ หวาดเสียวกันไปหน่อยนึง แต่ว่ากรรมการก็ให้ชกต่อแม้จะมีแผลแตกก็ตาม พอมาถึงยกที่ 8 นะคะน็อกเอาท์ก็เปลี่ยนมาใช้วิธีใหม่ค่ะ ตัดลำตัวจนโรฮัสออกอาการหมดแรงนะคะ ครบยกกรรมการรวมคะแนนแล้วชูมือให้น็อกเอาท์เอาชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์115-113 ทั้ง 3 เสียงค่ะ เป็นแชมป์คนใหม่ในรุ่น 105 ปอนด์และเป็นแชมป์โลกสถาบันหลักคนที่ 3 ของไทยในขณะนี้ ต่อจากวันเฮงไก่ย่าง 5 ดาวยิมในรุ่น 105 ปอนด์ WBC และพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่แชมป์ 118 ปอนด์ของ WBO ค่ะ
ก็ต่อย เอาต่อยเกมตัวเองแล้วก็เอาประสบการณ์ตัวเองช่วยแก้เกมครับผม
ครับสำหรับเข็มขัดเส้นนี้ตั้งเป้ายังไงไหมครับ
ก็สำคัญนี้ก็จะตั้งเป้าว่าจะป้องกันให้ได้นานที่สุดครับ
และไปดูเรื่องของอำนาจรื่นเริงนะคะ หลังจากหันหลังให้มวยสากลสมัครเล่นนาน 5 ปีค่ะอำนาจรื่นเริงวัย 36 ปีอดีตแชมป์โลก IBF ในรุ่น Flyweight 112 ปอนด์นั้น กลับมารับใช้ทีมชาติไทยอีกครั้งเพื่อสู้ศึกโอลิมปิกเกมนะคะ และพร้อมเดินทางไปคัดเลือกในรายการ APB World Series of Boxing ที่เวเนซุเอลา พร้อมมั่นใจในการติดอันดับ 1-3 ที่จะคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกเกมบราซิลในรุ่นไลท์เวท 60 กิโลกรัมค่ะ
ร่างกายตอนนี้ถือว่าโอเคครับ แล้วผมก็ไม่ได้ปล่อยตัวนะครับว่าขยับขึ้นมาต่อยรุ่น 60 ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับแบบ ได้ปล่อยน้ำหนักฟรีขึ้นมานะครับ แต่เราก็ต้องระวังนะครับ เพราะยิ่งใหญ่ก็ยิ่งหนักนะครับ เราก็ต้องระวังแล้วก็ต้องเน้นความเร็วให้มากที่สุดครับ
สำหรับอำนาจค่ะย้อนกลับไปโอลิมปิก 2008 ที่ปักกิ่งนะคะเกือบได้เหรียญทองแดงค่ะ หลังแพ้นักชกจากมองโกเลียนะคะ ซึ่งเป็นไฟท์ที่มีปัญหาถ้าจำกันได้นั้นพลเอกทวีปจันทโรจน์มองว่าเป็นการตัดสินที่ค้านสายตาและสุดท้ายนำไปสู่ปัญหาที่บานปลายระหว่างเซวีบและไอบ้านั่นเองค่ะ